แผ่นดินทองของไทยคือน่าน แต่โบราณชื่อนันทบุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญสำคัญ ความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาทางสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์
ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น พื้นที่อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อย
และสถานีวิทยุในจังหวัดน่าน อาทิ ธนัญชัยเรดิโอ ข้าวบอยเรดิโอ วิทยุคนเมืองน่าน คนฮักนาเหลือง ทุ่งสีทองเรดิโอ คนรักเสียงสา สหกรณ์การเกษตรเวียงสาจำกัด วิทยุเพื่อความมั่นคงนาน้อย ชุมชนคนนาหมื่น วิทยุเพื่อความมั่นคงขุนปัว อาแฮมเรดิโอ ชุมชนทุ่งช้าง วิทยุชุมชนคนเมืองสวด อาเรดิโอ วิทยุกองทุนหมู่บ้าน และเสียงตามสายเทศบาลเมืองน่าน
เราชาวน่านรักชาติศาสน์กษัตริย์ จังหวัดน่านเกียรติประวัติเกริกไกร จังหวัดน่านพลเมืองดีมีวินัย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับผมเป็นประจำทุกเช้าวันอังคารอีกเช่นเคยนะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ในรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับ ดำเนินการโดยผมเสนีติตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ท่านที่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับฟังรายการ และก็ที่ได้ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของสวทน่าน ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต นะครับขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนทุกแห่งนะครับ ที่ได้เชื่อมโยงสัญญาณรายการถ่ายทอดเสียงไปยังอำเภอต่างๆครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่รับฟังรายการผู้ว่ามาแล้ว หลายท่านก็กำลังออกกำลังกาย หลายท่านก็ยังอยู่ตามหัวไร่ไปนานะครับภูเขาสูง แล้วก็อยู่ในอาคารบ้านเรือนบางท่านก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวที่จะไปทำงาน หลายท่านก็ หุงหาอาหารนะครับก็ตามภารกิจหน้าที่ของแต่ละท่านนะครับเช้าๆอย่างนี้นะครับเติมสุขในยามเช้าด้วยข้อมูลข่าวสารของจังหวัดน่าน ท่านผู้ฟังครับขณะนี้อากาศก็เริ่มที่จะหนาวเย็นมาโดยลำดับนะครับ อุณหภูมิก็ลดต่ำลงโดยเฉพาะยิ่งท่านที่อยู่บนพื้นที่สูงนะครับ ขณะนี้ก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ก็บอกว่าจะมีความกดอากาศสูง จากบริเวณตอนใต้ของประเทศจีนนะครับ พัดผ่านมาเข้าสู่บริเวณตอนเหนือของประเทศไทย และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับ อากาศก็จะหนาวเย็นสิ่งที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านผู้ชมนะครับ ที่จะต้องระมัดระวังก็เรื่องของไฟป่า นะครับ มีการจุดไฟ หุงหาอาหารบ้างหรือบางท่านก็ออกมาผิงไฟ สะเก็ดไฟอาจจะก่อให้เกิดไฟป่าขึ้นใน บริเวณรอบๆขยายไปสู่บริเวณพื้นที่ป่าเขาได้นะครับต้องระมัดระวังกันเพราะว่า ไฟที่เกิดขึ้นก็จะทำลายในเรื่องพืชผล ต้นไม้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดมลภาวะต่างๆรวมทั้งท่านที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนนะครับระมัดระวังในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันก็เรื่องของไฟบ้านนะครับก็คือ จุดธูปจุดเทียนไว้ก็ต้องดับเสียให้เรียบร้อยนะครับออกก่อนออกไปทำงานนะครับ ส่วนสุขภาพร่างกายก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของโรค ที่เดิน มากับ อากาศขณะนี้ก็คือเรื่องของโรคทางเดินอาหารบ้าง เรื่องของระบบหายใจนะครับจะมีไข้หวัดธรรมดาไข้หวัด ใหญ่ซึ่งมีอาการไข้หรือที่ไข้หนักกว่านั้นอาจจะเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ที่เขาเรียกกันเรื่องของไข้หวัดสองพันเก้านะครับ ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนทุกแห่งนะครับที่ กระจายเสียงไปยังทุกพื้นที่นะครับ วันนี้วันอังคารที่สอง ของเดือนพฤศจิกายนนะครับมารับฟังในเรื่องของ เรื่องในอดีตกันบ้างนะครับว่าสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีอะไรที่น่าสนใจนะครับพอที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อห้าสิบหกปีก่อนท่านผู้ฟังครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับประเทศอังกฤษเขามีการเปิดสถานี โทรทัศน์เป็นครั้งแรกเรียกว่า สถานีกระจายเสียงและแพร่ภาพแห่งบริเตนนะครับ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นท่านบอกว่าเป็น บี บี ซี ก็คือ สถานีวิทยุของอังกฤษนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีช่อง บี บี ซี นะครับที่จะ เผยแพร่ข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับเป็นสถานีโทรทัศน์ที่เก่าแก่มาก ประเทศไทยของเราก็มีเหมือนกันนะครับคือสถานี กระจายเสียงทางโทรทัศน์นะครับช่องสิบเอ็ดที่เราเรียกกันนะครับแต่ของเราตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดคือสามสิบเอ็ดปีที่ผ่านมานะครับ ของประเทศไทยเราก็มี ปัจจุบันเรียกว่าช่องสททสิบเอ็ดหรือ เอ็น บี ที นะครับ ก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากการที่อังกฤษเขาได้มีการ ก่อตั้งสถานีวิทยุ โทรทัศน์เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อห้าสิบหกปีก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่า ปัจจุบันเราก็มี การเผยแพร่ทางโทรทัศน์ มาในประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยแล้วก็มีหลายช่องด้วยกันนะครับ ประเทศไทยเราก็มีโทรทัศน์หลายช่องหลายช่องนะครับ ท่านผู้ฟังครับสถานีโทรทัศน์ปัจจุบันก็ ทางวิทยุโทรทัศน์ก็มีผล มีอิทธิพล แล้วก็สามารถที่จะเป็น แหล่งในการที่จะเผยแพร่ข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ ก็เป็นชีวิตหนึ่งนะครับที่ เราได้รับฟังนะครับดูเหมือนจะ เช้าขึ้นมาก็คงได้ยินทางช่องต่างๆนะครับช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้า มีรายการข่าวต่างๆนะครับทางน่านเราก็มี สถานีวิทยุและโทรทัศน์ประจำจังหวัดก็คือสททหรือสวท นะครับ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ซึ่งออกอากาศรายการผู้ว่ามาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับมีเรื่องที่น่าสนใจเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยี่สิบสี่ถึงสามสิบตุลาคม มีเรื่องที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ มีโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว หรือที่เราเรียกกันคือ แพทย์เดินเท้านะครับพอสวก็คือหน่วยแพทย์ใน พระบรม ราชูปถัมภ์นะครับในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับสมเด็จย่าของเรานะครับ แม้ว่าท่านจะ เสด็จสวรรคตไปแล้วนะครับแต่ว่าโครงการหน่วยแพทย์พอสวก็ยังคงดำเนินกิจการอยู่ ปัจจุบันก็มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับทรงเป็นองค์อุปถัมภ์โครงการแพทย์พอสว เขาก็มีการออกเคลื่อนที่นะครับไปยังพื้นที่สามอำเภอ นะครับคือที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอปัวและอำเภอบ่อเกลือ นะครับ ผมเคยเล่าให้ท่านฟังไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ามีการเดินทางออกไปในพื้นที่ธุรกันดารถึงสองสายด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทีมคณะแพทย์พยาบาลเจ้าที่สาธารณสุขที่ให้บริการแก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลธุรกันดารนะครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสไปร่วม ในสายที่หนึ่งสายที่สองนะครับ ก็เริ่มออกเดินเท้าด้วยกันนะครับ ออกจากบ้านบวกอุ้มไปที่บ้านห้วยปูดนะครับที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ระยะทางค่อนข้างจะสูงชันนะครับ แล้วค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรก็ ทุกคนที่ไปก็มี ความสุขนะครับที่ได้ออกเดินเท้าไปใน พื้นที่ป่าเขาต่างๆนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องที่น่าเสียใจตรงที่ว่าเมื่อเสร็จจากภารกิจ นะครับในช่วงของวันที่สามสิบตุลาคม ผ่านมาก็ คณะแพทย์พอสวนะครับก็เดินทางกลับนะครับ กลับมาสู่จังหวัดน่านเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ปรากฏว่ารถตู้นะครับที่บรรจุ คณะแพทย์ คณะพยาบาลและเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ ก็วิ่งมาถึงบริเวณโค้งนางแลที่กิโลเมตรที่แปด ถึงเก้าถนนสายปัวบ่อเกลือนะครับหมู่ที่แปดตำบลศิลาแลงอำเภอปัวจังหวัดน่านก็เกิดอุบัติเหตุครับ ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วง ทางลงก็คือบริเวณที่เป็นโค้งลง ค่อนข้างจะลาดชันนิดหนึ่งนะครับรถก็เบรกหรือควบคุมไม่อยู่ก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับ ก็เป็นทำเป็นสาเหตุให้ มีผู้บาดเจ็บถึง สิบรายด้วยกันนะครับ ก็สาหัสหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ ต้องเฝ้าดูอาการอีกสี่รายนะครับแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีกห้าราย ขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลน่านสองรายนะครับก็คือคุณนิธินันท์เอมรุจินะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพและคุณออนสุภาพดุงชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพเช่นเดียวกันนะครับ ในการนี้นะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้มอบให้ผมเป็นผู้แทนพระองค์นะครับอัญเชิญแจกันดอกไม้พระราชทาน มอบให้กับผู้บาดเจ็บเมื่อวานนี้นะครับก็ยังความปลื้มปิติให้กับผู้บาดเจ็บและก็ ก็หวังว่านะครับทั้งสองท่านคือคุณนิตินันท์เอมรุจิ และคุณออนสุภาพดุงชีพซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพ คงจะได้หายวันหายคืนเร็วๆนะครับ แข็งแรงเช่นเดิมนะครับ ก็มีผู้บาดเจ็บขณะนี้ก็ ทั้งสองรายนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วส่วนอีกรายหนึ่งก็ยังต้องดูแล ในอยู่การดูแลของแพทย์นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับ ครับก็ไปเรื่อง ประเพณีกันบ้างนะครับเรื่องการแข่งเรือ นะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับคงทราบว่าประเพณีการแข่งเรือจังหวัดน่านนั้น แปลกไม่เหมือนที่ใดในโลกในเรื่องของ พวกเราก็ช่วยกันรักษามรดกแห่งน่านน้ำ มรดกของ วัฒนธรรมอันดีงามนะครับ ช่วยกันแข่งเรือและปีนี้ก็เป็นปีของการแข่งเรือที่ปลอดเหล้าเบียร์ด้วยนะครับ ปิดกันไปแล้วนะครับเมื่อนัดปิดสนามไปเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านผู้ช่วยธีรวัฒน์สิริสาวัณนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทย ท่านสุรพลเสวตเสรณี แล้วก็มีท่านประธานบอร์ดการท่องเที่ยวนะครับท่าน วิชัยศรีขวัญนะครับได้มาร่วม ในพิธีปิดการแข่งขันนะครับ ก็ปรากฏได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนอย่างท่วมท้นนะครับแข่งเรือสนุกสนานมากนะครับ ผลการแข่งเรือนะครับประเภทเรือใหญ่นะครับที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งก็คือเรือสิงห์ชินาทิพย์จากบ้านผาขวาง หมู่ที่สี่หมู่ที่สิบนะครับ และก็รางวัลที่สองเป็นเงินสด สามหมื่น บาท จากเรือหนึ่งแดนสยามบ้านวังว้านะครับ รางวัลที่สามก็ได้รับถ้วยเกียรติยศนะครับ ได้แก่เรือเทพทองทิพย์ สามห้าหกบ้านขึงเจริญนะครับ เรือประเภทกลางครับ รางวัลที่หนึ่งก็คือเรือหงทองนะครับ ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ รางวัลที่สองก็ได้แก่เรือเจ้าแม่บุญเรียบ นะครับ บ้านน้ำครกเก่าหมู่ที่ห้าหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ รางวัลที่สามก็เรือเจ้าแม่สร้อยวารีนะครับ ที่บ้านนาสานะครับอันนี้ก็ได้รับรางวัลเรือประเภทกลาง ส่วนเรือขนาดเล็กนะครับก็เรือขุนน่านสองสีมเรืองนะครับ ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ รางวัลที่สองก็เป็นเรือแม่คนสวยจากบ้านธงหลวง รางวัลที่สามก็รับถ้วยเกียรติยศนะครับคือเรือแม่จิราพรนะครับย่าสั่งลุย จากบ้าน ฝ่าย กีฬาเรือพายนะครับ ที่จังหวัดน่านเรานะครับ รางวัลกองเชียร์นะครับทีมชนะเลิศอยู่ตรงข้ามกับอัฒจันทร์พอดีนะครับคือเรือคือรางวัล กองเชียร์ทีมชนะเลิศก็คือ เพชรพระธาตุหนองเต่าแช่แห้งนะครับก็ได้รับรางวัลเงินสดไป ห้าหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลประธานของ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะครับงานนี้ก็คึกคักเป็นอย่างดีนะครับก็ได้มีโอกาสสนทนากับท่าน ผู้ว่าการท่องเที่ยว ท่านประธานบอร์ดการท่องเที่ยวนะครับบอกว่า ก็สนใจที่จะมาช่วยรณรงค์ การท่องเที่ยวในจังหวัดน่านของเรานะครับ ท่านสนใจในเรื่องของภูมิประเทศ ภูมิประวัติศาสตร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งกลางใจเมืองของจังหวัดน่านซึ่ง มี พื้นที่ที่สวยงามนะครับที่ควรจะอนุรักษ์เพื่อเป็นคุณค่าของประเทศก็คือบริเวณ วัดภูมินทร์หรือบริเวณข่วงเมืองของจังหวัดน่านซึ่งเป็นที่สนใจของการท่องเที่ยวนะครับและปีนี้เป็นปีเถาะนะครับซึ่งเป็นปีพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับปีกระต่ายเป็นคนธรรมดานะครับ ก็ถือว่าเป็น ปีที่มหามงคลนะครับแล้วก็พระธาตุแช่แห้งซึ่งเป็นปีของ เป็นพระธาตุของคนปีเถาะนะครับก็จะมีผู้คนมาเที่ยวมาสักการะกันมากมายก็ทางการท่องเที่ยวก็จะมีการประชาสัมพันธ์ชื่อจังหวัดน่านอีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับท่านผู้ฟังครับ ไปกันไกลๆบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศท่านผู้ฟังไปทางนู้นแล้วครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือช่วงบ้านห้วยโกรนสมัยก่อน